นะครับ นี่ปลาตองเมื่อวานนี่ครับ สับแล้วนะครับ เฮาสับใส่ข่านะครับ เพื่อความหอมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็สิเอาปลาตองที่เราสับไว้ลงไปในครกเลยครับ นี่ มันก็จะแข็งจักหน่อย แช่ช่องฟรีซไว้ ตำให้มันละเอียดนะครับ ตำไปเรื่อยๆ ตำจนละเอียดนะครับ ตำให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง มันสิเหนียวนะครับ ปลาตองใส่เลยครับ นี่บักพริกขั่ว ขั่วมาแต่บ้านนะครับ เราก็แช่ตู้เย็นไว้ กลิ่นมันจั่งบ่เหม็นหืนนะครับ มันก็สิ กลิ่นมันก็คือเฮาขั่วใหม่ๆ นะครับ ใส่ลงไปเลยพริก ใส่ช้อนหนึ่งไปก่อนครับ ก็ตำใส่ ตำใส่กับเนื้อปลาครับ มันเหนียวโพด เหนียวเกินไปนะครับ เหนียวเกินไปเราก็ใส่น้ำต้มหัวปลานะครับ ต้มหัวปลากับอย่าให้มันร้อน อย่าให้มันเย็นเกินไปนะครับ พอดีอุ่นๆ นี่เราก็ใส่ไป เพื่อเนื้อปลามันจะได้ขึ้นนะครับ ให้มันสุก มันจะบ่ฟูนะครับ ถ้ามันเย็นแล้วมันก็บ่คักนะครับ นี่ เอาพอดีอุ่นๆ นะครับ นี่เราก็ตำ ตำ ตำไปเรื่อยๆ ครับ ตำไปตำมาก็ ถ้ามันยังเหนียวอยู่ เราก็ค่อยๆ เติมนะครับ เราก็ตำไปเรื่อยๆ นี่นะครับ นี่มันบ่ได้เฮ็ดง่ายๆ เด้ครับ มันประมาณนี้นะครับ เป็นแหลวๆ จักหน่อยนะครับ นี่ลาบแหลว ลาบเหนียวนะครับ เขาเอิ้น คนเรียบร้อยแล้ว บ่เป็นตาเผ็ด ใส่บักพริกอีกครับ พริกใส่ลงอีก บักพริกเฮาคั่วมาเอง ใส่พริกไปแล้วใส่ข้าวคั่ว ข้าวคั่วก็หอมครับ คั่วมาแต่บ้าน คั่วมาแต่บ้านแล้ว เฮาก็แช่ตู้เย็นไว้ นี่ เทลงไปเลยนะครับ นี่ ข้าวคั่ว เอาละ ใส่หลายก็บ่ดีครับ มันจะมีแต่ข้าวคั่ว นี่ คนต่อไปครับ นี่ มันเป็นอะไรเนี่ย คน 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 คนไปนะครับ ช้อนซิมเบิ่งจักหน่อย มันเผ็ดบ่ คันบ่เผ็ดก็บ่เป็นหยัง เฮากินบักพริกกับเอานี่ ขาดบ่ได้นะครับ ความแซ่บมันก็ใส่เกลือจักหน่อย ใส่เกลือลงไป นี่ อูมามิ อย่าใส่หลาย หัวสิโล้น แต่ก็ใส่ไปหลายๆ โลด มันบ่เฮ็ดให้เฮาจ่มย้อนดอก นี่ อย่างอื่นพุ้น ความขี้คร้านเฮ็ดให้เฮาจ่มได้เนาะ นี่ น้ำปลาลงไปนะครับ พอ บ่ต้องใส่หลาย แล้วก็คนๆ ให้มันเข้ากันครับ คันมันแซ่บแล้วเอาใบผักใส่เลยเด้อครับ นี่ ผักลงไปเลยครับ ลงไป ลงไป ตำคือเก่าครับ มันเข้าเนื้อเข้าหนัง คนมาเสร็จแล้ว เบิ่ง เฮาสิซิมเบิ่งเด้อ มันสิแซ่บบ่ นี่ข้าวเหนียว คำใหญ่เลยนี่ โอ้ย นี่ อันนี้ซิมนะครับนี่ อุ้ย เข้าไป แซ่บครับ แซ่บ มาเด้อ กินข้าวนำกันครับ ลาบปลา ลาบแล้วเฮาเรียบร้อยแล้ว พร้อมกินนะครับ นี่ แบ่งกินหน่อยเดียวนะครับ เพราะว่าปลามัน เฮาเอามาแต่มื้อวานเนาะครับ มันบ่ค่อยสด ย้านขี้แตก ท้องเสียนะครับ ย้านท้องเสีย นี่ ตุ้ยคำเขา แซ่บ ปกตินี่เหนียวฮอด เหนียวฮอดอยู่ในปากครับ หมากพริกมันได้คุยครับผม ผักหอม แซ่บครับ แซ่บ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ไผก็ได้ พริกจังซี่ พริกต้วยเอาไว้ หิวข้าวครับ นั่งกินอยู่นี่ละ เฮ็ดแล้วแล้วกินโลด มาเด้อครับ ลาบเหนียว เข้าท่าครับ เข้าท่า มา มาครับ ขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ